ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ จะต้องบอกว่าโดยภาพรวมนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความคิด รวมทั้งในใช้ความรอบคอบในการดำเนินชีวิตหรือในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จจากความคิดจากความสามารถในความถี่ถ้วนของคุณ เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่า คุณอาจจะต้องแบกรับภาระหรือจะมีงานยุ่งๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบอยู่ ช่วงนี้เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า จะจ้องมองหรือค่อนข้างที่จะตรวจสอบความรู้ความสามารถของคุณ แม้กระทั่งประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานของคุณมากเป็นพิเศษ แต่ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าตัวคุณนั้นสามารถที่จะรับมืออยู่เพียงแค่ว่าการงานของคุณนั้นอาจจะหนักสำหรับคุณในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ อาจจะต้องใช้ความคิดใช้ความรอบคอบใช้ความละเอียดในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำงานรอบด้านตัวคุณมากเลยทีเดียว ก็ขอให้คุณมีสติตั้งมั่นใช้ความคิดรับรองได้ว่าการงานของคุณนั้นที่มีปัญหาก็จะทุเลาเบาบางลง ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปได้ ปัญหาในเรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะต้องรับภาระค่อนข้างหนักด้วยตัวของคุณเองมากสักเพียงไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณควรที่จะปรึกษาหารือหรือหาคนที่คุณเชื่อถือขอคำปรึกษา การงานที่มีปัญหาอุปสรรคนั้นของชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่าพยายามยึดติดมั่นกับตัวเองมากจนเกินไป ขอให้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง ก็จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะรอบคอบในเรื่องของการทำงาน และการงานของคุณนั้นแม้จะเหนื่อยแต่ก็ยังผ่านพ้นประสบความสำเร็จไปได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้อาจจะมีรายจ่ายยิบย่อยที่ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากเลยทีเดียว อาจจะมีปัญหาเล็กๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ หรือปัญหาจุกจิกรอบตัวแม้กระทั่งเรื่องของคนในครอบครัว ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังถือว่ายังดีอยู่ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีความรู้ความสามารถหรือมีความคิดในการวางแผนทางด้านการเงินทำให้การเงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี บางคนนั้นจะมีความรู้ความสามารถในการที่จะเสนอแผนงานใหม่ๆ หรือมีโอกาสที่จะหาช่องทางหาเงินในช่องทางใหม่ๆได้ด้วยตัวของตัวของคุณเอง ซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมในหลายลู่ทาง จากความคิดความสามารถ หรือการที่คุณมีมุมมองใหม่ๆ ก็จะเพิ่มโอกาสให้กับหน้าที่การงานการเงินของคุณในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้น ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก ในเดือนมกราคมนี้ความรักของคุณอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนั้น ค่อนข้างที่จะอยากจะให้เวลากับตนเองหรืออยากจะพักกับความรักครั้งก่อนๆที่ผ่านมาซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นไม่แฮปปี้ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้คุณนั้นอยากจะหยุดพักได้มากเป็นพิเศษในช่วงนี้แต่ก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับคนต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างสถานที่กับคุณไกลๆก็มีโอกาสที่จะมาพบรักเหมือนดั่งพรหมลิขิตในช่วงมกราคมนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเฉยๆกับคู่ของคุณมากพอสมควรอาจจะค่อนข้างที่จะให้โฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินและการงานมากเป็นพิเศษทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเหินห่างหรือไม่ค่อยเอาใจใส่กับคู่รักของคุณในช่วงนี้มากพอสมควรอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะว้าเหวหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้คู่ครองของคุณนั้นว้าเหวในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้หรือบางคู่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีปัญหาคุยกันไม่ค่อยถูกคอช่วงนี้อาจจะยังมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่อยากจะห่างๆกับคนรักแต่ก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณนั้นประคับประคองความรักของคุณอาจจะมีปัญหากันบ้างก็ขอให้คุณใจเย็นๆความรักของคุณนั้นหากถอยออกมาคนละก้าวแล้วค่อยกลับเข้ามาคุยกันใหม่คุณก็จะสามารถประคับประคองและสร้างความเข้าใจกันในช่วงที่คุณนั้นอารมณ์เย็นขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากคุณนั้นปะทะในช่วงที่คุณนั้นอารมณ์ร้อนหรือหวาดระแวง รับรองได้ว่าปัญหาชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนี้อาจจะสร้างปัญหาให้คุณนั้นปวดหัวมากเลยทีเดียว ดังนั้นในเดือนมกราคมนี้โดยภาพรวมแล้วของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นการงานของคุณนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบมากสักหน่อยแต่ก็ยังถือว่าคุณนั้นยังสามารถรับมืออยู่และผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินมีโอกาสที่จะหาลู่ทางใหม่ๆจากความสามารถของคุณเองมีโอกาสเพิ่มช่องทางใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการเงินที่จะทำให้คุณนั้นอาจจะมีช่องทางทางด้านการเงินเพิ่มแต่อาจจะพักในเรื่องของความรักในช่วงนี้สักนิดนึงซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นทุ่มเทกับงานได้เต็มที่ซึ่งจะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดและคาดหวังไว้ในเดือนมกราคมนี้